เห็นไหมเอ่ย ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้มา 30 กว่าปีนะ มีหอยอยู่ในนา อยู่ในละเหมืองเล็กๆ แบบนี้นะครับ เยอะมากเลยครับ นะ โอ้โห แถวในเมืองหมดแล้ว ใช้แต่ยา ตอนนี้เขาไม่มียาเห็นไหม ไม่มียาฆ่าหญ้า หอยเต็มเลย โอ้โห แต่มันตัวเล็กอยู่นะ เราก็ยังไม่เก็บ เราก็ดูไปก่อน ให้ชมวิวเฉยๆ นะครับ โอ้โห แบบนี้นะ โอ้ย ผมไม่ได้เห็นมา 30-40 ปีแล้ว วับมาตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ย เห็นไหม เป็นที่พักนะ มันก็เป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำนี่ก็เอาใช้ล้างแก้วล้างจานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเถียงนาเล็กๆ ตรงโน้นก็จะเป็นทุ่งนา เห็นไหม เขากำลังปลูกข้าวอยู่นะครับ โอ้โห หอยโขง หอยอะไรวะ เนี่ย เขาเรียกหอยอะไรเนี่ย เนี่ย แบบเนี้ย น่าจะเป็นหอยโข่งนะ เนี่ย หอยแบบเนี้ย จำชื่อไม่ได้ หอยอะไรไม่รู้ แต่ว่ากินได้ แต่ว่าชาวบ้านเขาก็มันเยอะมากเลย กินไม่ไหว มาปล่อยแบบนี้นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ ผมก้มๆ ลงนะ ข้างบนก็จะเป็น อันนี้จะเป็นถั่ว จำชื่อไม่ได้ ถั่วที่เขา อินคา ถั่วอินคา นี่ก็อ้อยนะครับ นี่หอยเยอะเลยนะ โอ้โห เนี่ย โอ้โห นี่เยอะๆ เลย โอ้โห นี่เห็นไหม ถ่ายก็ลำบากนะ นี่เห็นไหม สดๆ นี่หอยเหลืองๆ เห็นไหม โอ้โห เยอะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ ทุ่งนา นี่ ปลูกข้าวปลูกอะไรกันอยู่ โอ้โห คนบ้านป่าวันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้ ที่นี่แม่แจ่มเชียงใหม่ สวัสดีครับ